ดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อเดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับพี่น้อยเนาะจ่าป้อนี่ก็ได้ยินว่าพี่น้อยนี่เพิ่นฝันเห็นผีค่ะ ผีออกมาจากป่าช้าเลยค่ะย่างออกมาจากป่าช้าลุกออกมาบอกเลขเพิ่นค่ะท่านผู้ชม บอกเลขสองโตวเนาะหางเดียวเน้นๆเลยค่ะ เป็นเลขสองโตวเนาะเรื่องราวความฝันของพี่น้อยสิเป็นจั่งใดเพิ่นสิได้เลขตัวใด มาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี เดี๋ยวจ่าป้อสิพาไปสอบถามนำกันเนาะไปติดตามความฝัน โตเลขกับพี่น้อยนำกันค่ะ
ค่ะพี่น้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อย
สวัสดีครับน้องพงษ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ
นั่นยิ้ม
ผม
สวัสดีครับพี่น้อย
แล้วนั่น
อ
สวัสดีครับ
อารมณ์ดี
โอ้ว่าได้เห็นกล้องนี่ยิ้มเลยนี่
<laughs> อารมณ์ดีเลยน้องพงษ์
โอ้ย บางหันยังห้องไห้อยู่เลยว่าได้เห็นกล้องเห็นไมค์โอ้ยแน่นอนครับ เอฟ ซี ทักทาย เอฟ ซี เลย
ครับผม
สดชื่นขึ้นมาเลยนี่นี่เห็นบ่นั่นนั่น
เอ้
นั่นนั่น
ย
นั่นนี่ล่ะโอ้ยตาหักมาครับ เอฟ ซี
เรียกอะไร
น้องพงษ์นี่ก็เด็กมีเซนส์บอกเลขแม่นส่วนมากที่มีปู่พญานาคมาเขียนเลขใส่ในมือแต่เอาของพี่น้อยก่อนครับ เพิ่นว่าไปนอนหน้าเนาะครับเนาะ
ค่ะไปนอนหน้าเพราะว่าหน้าน่ะติดผีติดผีประสาทหน้า
ติดปลาซาเลย
ติดปราสาท
ครับตัว
บัดนี้ก็สิมาคือจังมื้ออื่นยามมื้อแลงก็ฝันวันซะ
ครับ
เออฝันเห็นผู้เฒ่ามาหา
อืม
ออกมาจากผีปราสาทน่ะ
ยางมาเลยนั่น
เพิ่ นย่างมาเลย
โอ้
เพิ่นก็เลยว่าโอ๊ยมาขอกินน้ำเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็เลยเขียนเลขให้เจ็ดสี่น่ะ
เขียนเนี่ย เจ็ดสี่
แม่นเจ็ดสี่เต็มเต็มเลยล่ะเจ็ดสี่สองตัว
เขียนเลย
เพิ่นเขียนเลยเขียน
เป็นเขียนใส่ใส่ล่ะครับ อยู่หน้า
เพิ่นเขียนใส่สายบ่บ่เพิ่นเขียนใส่มือข่อยนี่ล่ะข้างซ้ายนี่
โอ้ข้างซ้ายนั่นเห็นบ่ข้างซ้าย
แม่น
อืมเขียนใส่มือ
เห็นบ่เลขมันสีนี่
นั่นสี่แล้วนั่นสี่
เออ
นี่
ไม่
แล้วนั่น
นี่
เออ
แน่
นี่นี่
โอ้
นั่น
นี่
ถูกไหมถูกไหม
แม่นนี่เด้
โอ้ย
ถูก
ถือบ่
ถูกไหม
ถูกไหม
ถือบ่
เ
เขียนใส่มือ
ถูกไหม
นั่นโอ
ออ
เขียนใส่มือ
โอ
โอ้
้
้
นี่เด็ก
เพิ่นก็เขียนใส่
ยเก่งจัง
มีเซนส์
จัก
เจ็ด
ครับเด็ก
เลย
ควบ
สี่
มีเซนส์
เนาะ
เพิ่นว่า
เออ
จักควบแม่งได้นี่
เขียนใส่มือสิใส่มือเออ
เอ อครับครับ
ถูกไหมลูก
เด็กมีเซนส์นะครับท่านผู้ชมเด้อ
อ่า
สี่เส้นมือเลยครับ
อันนี้ว่าวันเป็นน้องพงนี่ครับเนาะนั่นโอ้ยหน้าตายิ้มแย้มหลายสามตัวเป็นเขียนตัวไหนล่ะครับพี่หน่อยเป็นเขียนบ่สามตัว
บ่มีสามตัวเลยมีแต่สองตัวเพิ่นเขียน
มีแต่สองตัว
เจ็ดสี่
อืมเอาครับ เอฟ ซี ขอแจ้งข่าวจักหน่อยเนาะแจ้งข่าว เอฟ ซี ใจบุญสุนทานครับเพิ่นอยู่ต่างประเทศพุ่นล่ะครับว่าสิมอบเงินให้พี่น้อยจัดงานบวชแต่ตอนนี้หยุดไว้ซะก่อนครับ เอฟ ซี เพราะว่าเขาพรรษาแล้วบวชยังบ่ทันได้น้องก้องน้องก้องนี่เป็นลูกชายของพี่น้อยครับ เอฟ ซี เนาะน้องก้องนี่เป็นลูกชายของพี่น้อยครับเพิ่นว่าเพิ่นอยากบวช
เพิ่นอยากบวชเพิ่นก็จมอยู่ว่าเฮิงปานใดสิได้บวชนะก็เลยว่าออกพรรษาจังบวชเพราะว่าเข้าพรรษานี่มันบวชบ่ได้เขาว่า
ก็เจ็บป่วย ครับ
ก็เลยโทรไปหาอาจารย์
เขาพรร
อาจารย์อยู่วัดเพิ่นก็เลยว่าออกพรรษาก่อนจังสิบวชให้เพิ่นว่า
แม่นครับ ตอนที่ว่าอยากบวชนั่นน้องก้องบอกเบ้าแอมเราทงพร้อมทีมงานนี่ช้าเกินไปพอพอดีว่าสิเข้าพรรษาแล้วมื้ออื่นนี่วันที่สิบนี่สิเข้าพรรษาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันบวชบ่ทันได้ใช้เวลาแค่สองมื้อ
บ่ทันแล้ว
มันก็ต้องใช้ซื้อของหลายอย่างเนาะ
ค่ะ
เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็มีโชคมีลาภรวยต่องวดแม่นบ่มีโชคเพิ่นก็สนับสนุนอยู่แล้ว
เพิ่นอยากทำบุญค่ะสายบุญ
สายบุญสายบุญ
ค่ะ
ครับผมสายบุญสายกุศลเนาะ เอฟ ซี ทุกคนล่ะครับคันถ่ายมีโชคใหญ่นี่ก็โอ้หางเดียวเลยบ่ครับ
ค่ะหางเดียวเลย
ตัวไหนก่อครับ
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่เจ็ดสี่สี่เจ็ดกลับนำ
เจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด
ครับเอาครับมานี่ก็ต้องบ่พลาดเลขสามตัวล่ะครับ เอฟ ซี เนาะคันถ้าเป็นเลขสามตัวนี่สิเอาตัวไหนใส่สิเอาตัวไหนใส่เอาลองคิดเบิ่งครับ อันนี้เป็นเลขมากซื่อๆให้ให้ขอเลขตัวเดียวสิให้เอาใส่ตัวเลขเจ็ดสี่นี่ครับนี่ๆๆที่ใส่นี่มาถ้า เอฟ ซี มักสามแต่สองตัวนี่ก็ดีแล้วว่าแต่ถูกก็รวยได้รวยรวยได้
ค่ะ
แต่นานๆที่จังมาเอาสามตัวไปเลยเอาลองว่าเบิ่งครับนั่นนั่นน้องโป้งนั่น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 สี่ยังอีกสี่ยังอีก
บอกเลขเบิ่ง
เอาตัวไหนใส่เอา
ไปบอกเลขเบิ้งเอาสี่เบิ้ง
ตัวไหนใส่เฮ้
เอาเป็นหาเลยบ่หา
ห้า
เออ
หาศูนย์บอก
คือ คืออยู่
หา หา
หางเดียวตัวเดียวตัวเดียวเอาตัวไหนครับ
เอาหา
ห้าเจ็ดสี่
แมนหาเจ็ดสี่
ครับเพราะว่าน้อง
ครับผม
ค่ะ
พงเพิ่นก็ซื้อสี่ใส่แตะมือแม่เพิ่นจังซี่เนาะอาจสิเป็นห้าก็ได้ครับ
ค่ะ
ห้าเจ็ดสี่โอเคเลยครับ เอฟซี
ค่ะ
แต่เน้นๆมาแล้วก็เจ็ดสี่อยู่แล้วเนาะครับเนาะให้ตัดเลนอยู่ในนี้ขอให้แตกสามตัวครับพี่น้อยน้องพงนะครับเนาะ
ค่ะ โอ้ยสาธุแตก
สาธุสาธุนีุ่
สาธ
อ่ะนั่นโอ้ยดีใจเข้าแล้วว่าสั่น
เอออารมณ์ดีอารมณ์ดี
โอ้ยเพิ่นโอ้ยเห็นเอฟ
โอ้
ซี แล้วม่วนเลยนี่
เออ
ได้ได้ม่วนแฮงได้ขนาดได้ออกกล้องนั่น
เออเพิ่นได้เข้ากล้องเลยนี่
โอ้
เอออุ้ยอารมณ์ดีแฮง
ย เก่งเก่งเก่งครับ เอฟ ซี เนาะแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
พี่น้อย
ผี ผีเจ้าที่เจ้าทางครับออกมาจากป่าช้า
ผีเจ้าที่อยู่ออกมาจากปราสาทนะคะ
ค่ะ
คือการนอนล่ะครับอยู่ในป่าช้า
มันจำเป็นนี่แหละของหน้าอยู่หันเนาะ
หน้าติดป่าช้า
หน้าติดปราสาท
ค่ะ
อืมครับครับครับหน้าติดป่าช้าเนาะครับเนาะเพิ่นก็สิมาถามข่าวถามข่าวล่ะปีหนึ่งจังไปเฮ็ดเทื่อหนึ่งบ่แม่นบ่ครับหน้า
แมนค่ะปีปีละเทือ
ปีละเทื่อ
ค่ะ
อ่ะหน้ากับบ่หลายกับพอได้เฮ็ดกินข้าวกินหยังเนาะครับเนาะดีแล้วครับ
ค่ะ
เอฟ ซี อีสานบ้านเฮานี่ล่ะขอให้มีโชคใหญ่ถูกรางวัลที่หนึ่งครับเดี๋ยวให้พี่น้อยไปพักก่อนครับเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขให้แคปหน้าจอครับอ่ะมีไผสิถามหยังแหน่ป้าบนคนอีสานบ่าวแต้มพารวยจ่าป้อต้องมีสามดาว
โอ้
เพิ่มเติมยังอีกบ่ครับ
คือสิบ่มีหยังสิถามดอกครับ เพราะว่า
นั่นนั่นนั่น
พี่น้อยเพิ่นก็สรุปแล้วเนาะ
เดี๋ยวเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิแยกออกเป็นช็อตเป็นคลิปแต่ละคลิปนี่เพราะว่า เงินข่าวว่าน้องพงเพิ่นก็มีเลขมาให้อยู่ได้นี่นี่น้อยนี่นี่น้อยเพิ่นก็มีเลขพิเศษของเพิ่นอยู่ได้ครับ เอฟ ซี ลูกหลานปู่พญานาคแต่สิให้ขอเอาตัวเลขเจ็ดสี่นี่ครับห้าเจ็ดสี่นี่ไว้แคปหน้าจอเดี๋ยวสิโชว์ตัวเลขไว้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลคันถามักก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งคันถาบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะครับ เอฟ ซี เอาไปเสี่ยงไว้
เพราะว่าเจ็ดจีนี่ตั้งเทื่อเพิ่นก็นั่งเขียนใส่ขี้ดินจังซี่นะ
แน่เพิ่นนั่งเขียนใส่ขี้ดินบ่
น้องน้องน้องพงนี่แม่นเพิ่นมักเขียนนั่งเขียนพวกเพิ่นก็เลยว่าคือบ่ถ่ายไว้มันถ่ายบ่ทันแล้วข้อยว่า
อืมค่ะ
อืมเขียนเป็นตัวเลขเลยบ่นี่นิดหน่อยนี่
มันเขียนเป็นตัวเลขเลยนี่เจ็ดจีนี่ล่ะ
ห่วย กลางอันพิสดารแท้บาดนี้
จังว่า ก็จังว่าโอ้ย
ก็เลย
จังได๋ก็เจ็ดจีคักว่า
ก็เข้ากับความฝันอีก
ค่ะก็เลยเขาก็ความฝัน
อืม ครับสามตัวก็ห้าเจ็ดสี่
แม่นสามตัวก็หาเจ็ดจี
เอาเดี๋ยวให้ เอฟ ซี เบิ่งตัวเลขเลยครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะครับ เอฟ ซี ขอบคุณครับพี่น้อยครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะท่านผู้ชมเป็นตัวเลขแนวทางความฝันของพี่น้อยเนาะเจ็ดสี่ค่ะเลขสามตัวห้าเจ็ดสี่เนาะโชคหมานกับตัวเลขของพี่น้อยค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก
ครับน้องพงษ์
เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นนวดสีเพิงน่องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะนมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเพิงน่องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจอ่าเป็นเมตตามหานิยมอ่าไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสีมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อ่าอยู่ในเอ่อตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทางหลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเออคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองประมาณภาษาใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึกส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานาบใจขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนช้างอ่าหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้งผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมันได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงช้างอยู่ศรีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์กับอันนี้เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างศาลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
ค่ะ สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ